แนะนำตัวหน่อยเร็ว แนะนำตัวหน่อยสา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีตอนเที่ยงค่ะ สวัสดีค่ะก่อน พูดตามเร็วไม่เก่งเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ่ายแล้ว
บ่ายแล้ว
กินข้าวกันยังคะ
ข้าวค่ะ
คะ
จ้า
สากินแล้วนะ
สากินแล้วนะ
เก่งมากๆเลย
เก่งมากๆเลย
ตบมือให้ตัวเองด้วย ตบมือ วันนี้สาตื่นกี่โมง ตื่นกี่โมง
3 โมง
ตื่นสายใช่ไหม วาย ตื่นสายหน้าไม่อาย เร็วๆ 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 สาตื่นสายไหม เอ๊ะ วันนี้ใครจะได้เล่น iPad นะ ถ้าอยากเล่น iPad มานี่เลย มา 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 อ่ะ
ได้ไหม
ได้ ได้สิ อ่ะ สวัสดีก่อน สวัสดี ย่อ ยืนตรงๆ ยืนตรงๆ แล้วก็ย่อ ก้มหัว สวัสดีค่ะ ก้มหัวด้วย ยืนตรงๆ แล้วก้มหัว สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กดีมาไหมวันนี้ ไม่จับเป็นเหรอ
เป็น
เป็นเหรอ นี่มาจับอย่างนี้ เร็วๆ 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 เร็ว นี่นานุถามอะไรหน่อย วันนี้นานุสวยไหม
สวย
สวยไหม
สวย
พูดใหม่ วันนี้นานุสวยไหม
สวย
เออ ไม่ต้องเล่น สวยไหม
สวย
ดี พูดใหม่สิ วันนี้นานุสวยไหมคะ
นานุสวยไหมคะ
ไม่ วันนี้นานุสวยไหม นานุถามสาน่ะ
หนูถามสาน่ะ
ค่ะ สวยไหม สวยไหม วันนี้นานุสวยไหม สวย สวยไหม เอ๊ะ วันนี้นานุสวย แต่หัวเหม่งนะ <laughs> อ่ะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ ตอนกลางคืน
ตอนกลางคืน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย.